โอ้ยมันคือจังเสียเส้นคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> นักมวยเสียเส้นติ
ฮะ
นักมวยเสียเส้นติ
ว่านักมวยเสียเส้น พาไปไส
ไปตามหาหัวใจ
ไปผู้เดียวโลดหัวใจข้อยนั่งอยู่ข้างข้างข้อย
เพื่อนใส่เบิ่งตากันน่ะ หายดีแล้ว
หายดีแล้วก็หายดีแต่มันก็เจ็บอยู่มันเจ็บเจ็บแบบแป๊บๆอยู่ มันเวลาเราหยำหยังไหม เจ็บ
เพลงกูแฮงโพดบ่ ไม่
แม่นหยัง
ในฐานะที่ ไม่ไป ต่อยมวยมาเมื่อยๆ ไปเป็นนักรบในสนามโอ้ยจังหาวเมื่อยในสนามแล้วบัดทีนี้ เอ้ยไม่ใช่สนามสิบนเวที
อ่าอ่าจั่งเวทีเป็นหยังบัดนี้
บัดทีนี้ เมยก็เลยสิอนุญาตให้มายขอเมยได้หนึ่งอย่าง ว่ามายสิขออิหยัง
ขอหยัง
แล้วพรนั้นสิเป็นจริงเพราะว่าเมยเป็นนางฟ้า
ขอหยังขอแบบใด
ขออะไรก็ได้ ขอได้หนึ่งอย่าง
ขอได้หนึ่งอย่าง
ขอได้หนึ่งอย่าง อย่างหนึ่งเลยเพียวๆ
อย่างหนึ่ง เพียวเพียว
ขอพรนางฟ้า
ขอพร
ขอพรนางฟ้าหนูเป็นนางฟ้า
หาเว้าเล่นเว้าหัวหลาย
ขอพรนางฟ้าข้อยเป็นนางฟ้าข้อยสิอนุโลมให้เจ้าเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าอยากเฮ็ดอย่างหนึ่ง
สิเฮ็ดหยังก็ได้ เว้าเองเดะ
ภายในมื้อนั้น
ภายในมื้อนั้น มื้อใดก็ได้
วันไหนก็ได้ เพราะว่าเจ้าอะ สู้มาคักเจ้าก็เมื่อยข้อยก็เห็นใจ
อ่า
ข้อยก็อยากให้เจ้ารู้สึกผ่อนคลาย
อ่า
ที่นอกเหนือจากผ่อนคลายกับ กับครอบครัว
เออ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็อิหยังก็ได้สมมุติว่า มายอยากกินหยัง ภายในมื้อนั้นอิหยังจั่งซี้เดะ
กินหยังอยากเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ติ
ใช่ หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
วันนั้นจะเป็นวันของเธอสมมุติว่ามายสิบอกว่าเอ้ย มื้อนี้เบิดมื้อเหมยห้ามด่ามายเลยมื้อนี้เบิดมื้อเหมยต้องเป็นคนรับใช้มายอย่างเดียว ใช้เหมยเฮ็ดหยังก็ได้ ตามใจมายเลย
ตามใจ
ใช่ แล้วก็มื้อนี้เบิดมื้อ เอ่อมายอยากไปเที่ยวแบบทะเลภูเขา เหมยก็จะอนุญาต
น่ะ
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน ให้อีหลีเดะนี่
เป็นวันของเธอ เอ้า
เว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
เขาเป็นนางฟ้าเด้เขามีคาถาเสกปิ๊ง
ขอได้อีหลีให้ไปอีหลีติ
ขอได้อีหลีอยากทำอะไรก็ได้ภายในหนึ่งวันนั้นที่เธอขอ ยี่สิบสี่ชั่วโมงของวันนั้นน่ะ
ที่ฉันขอยี่สิบสี่ชั่วโมง ขอบ่ให้ด่ามันก็มันก็คือเก่ามันก็มื้อนี้บ่ด่ามื้ออื่นก็ด่าคือเก่า
อ่ะขออะไร
บ่ขอคราวนี้บ่ขอ
อ่ะขอหยัง
ฮะ
อยากกินหยัง
ขอให้เจ้ารับใช้ข้อยมื้อหนึ่ง มื้อต่อไปเจ้าก็บ่ได้รับใช้ข้อยกลับไปรับใช้เจ้าคือเก่า มันก็บ่ มันบ่คุ้มว่ะ
เอออยากกินหยังก็จั่งซั้น
ก็กินหยังข้อยก็ได้กินทุกมื้ออยู่แล้วแหมข้อยบ่จำเป็นต้องกินหยังวะ ให้เฮ็ดกินเองก็ได้ข้อยเฮ็ดเป็นหมดแหมแนวกินแหม
โอเคอยากขอหยังบอกมาแต่ลีลาไม่นับหนึ่งถึงสามหนึ่ง
อ่า แล้ว
เออ
ขอเข้าอาบอบนวดได้บ่ แต่ว่าตอนนี้โควิดมันปิดอยู่ แต่มันไปบ่ได้ เออ เขาปิด เออ เขาปิด มันมีโควิดเขาปิดสถานบริการ แต่ว่าโควิดเปิดมายขอไป
ไปหยังก่อ
เข้าอาบอบ เข้าอาบอบนวด
ไผเข้าขับออาบอบนวด
ฮะ
ผู้ใดไป
ไม่ ก็เหมยอนุญาตแล้ว ว่าให้มายขอหยังก็ได้มายก็
ภายในมื้อนั้น
อืม แม่น ภายในมื้อนั้น มื้อใดก็ได้
อยาก ไปอยากอยากเข้าอาบอบนวด
แม่น
เป็นพรที่ที่ได้รับจากนางฟ้า
แม่น มีบ่
แม่นบ่
เออ
นางฟ้าอนุโลม
เออ อนุโลมบ่
ภายในมื้อนั้น
แม่น แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงนี้มีโควิดระบาด อ่า สถา อ่า สถานบริการเขาอาจสิปิดอยู่ แต่ว่าคันเขาเปิดมายก็สิไป
อืม อืม
ให้มายไปบ่
ไปคือจั่งมึงเคยไปแต่กี้
ฮะ
ไปคือจั่งมึงเคยไปแต่กี้
บ้า ข้อยบ่เคยไปดอกอย่ามาหาเว้า แต่ว่าข้อยอยากไป
มึงอย่าหลอกแหลก
ข้อยอยากเปลี่ยนกลิ่น
มึงอย่ามึงเออ
ข้อยอยากเปลี่ยนกลิ่น
ได้
ได้บ่
ได้
อันนี้ข้อยขอเจ้าแล้วเดะนี่
เออ
ให้ไปอยู่บ่
ได้ให้ไป
เว้าอีหลี
เว้าอีหลีหลังจากได้รับพรข้อนี้แล้วก็รับพรจากเหมยอีกข้อหนึ่งคือกัน
พรอิหยัง
มึงไปแล้วมึงก็เลิกกับกูเลยปากับกูเลยเอาบ่บ่ต้องคุยกันอีกเลิกกับกูเลยเอาบ่มึงเอาบ่ล่ะ
ฮะ
เอาบ่มึงเข้าเลยมึงไปเข้าตลอดชีวิตมึงก็ได้ไปบ่
ทันได้ไปอยู่แหม เอ้า
ฮะ
เออ บ่ไปก็ได้
บ่ไปหยังมึงขอไปแล้วมึงต้องไปมึงไปเมื่อใดมึงเตรียมตัวออกไปจากชีวิตกูเลยเฮ็ดนิสัยเก่าๆติ
เฮ็ดนิสัยเก่าเก่าหยังคนบ่เคยไปแหม
คนบ่คนคนบ่เคยไปน้องมึงเว้ากูฟังเบิดนั่นล่ะ
ไผเว้าเดี๋ยวนี้
โอ้แต่ขึ้นไปหามาอยู่กรุงเทพไปเลยพุ่นพุ่นแล้วมันตัวตัวกู
ตั๋วหยังวะ
ตอนคบกันใหม่ๆ
เออ
โอ้ยซุมน้องมา ไม่ก็ไปขับไปส่งเขาแนวไม่ก็มีรถเนาะก็ไปรับเขาเอ้ยไปส่งเขาถิ้มไว้แล้วไม่ก็กลับมานอนท่าเขาอยู่ค่าย
ก็ข้อยก็สิชกมวยแหม
เออ เออ
เออข้อยบ่ได้ขึ้นแหม
ก็บ่ได้ขึ้นไป
เออ
แล้วเด็กน้อยมันว่าจั่งใดรู้บ่มื้อนั้น
ว่าหยัง
เอาไอ้ไม้เจ้าก็คือไปพร้อมกันกับผมอยู่
เอ้ามันก็เว้าหยอกเว้าหัวอ้อ
<laughs> ติเว้าหยอกเว้าหัว มันเซาบ่ได้ก็เซากันซะ
เซาหยังวะ
เซากับข้อยนี่ล่ะ
อืม
เคลียร์นี่ล่ะเคลียร์กูก่อนตอนนี้
เคลียร์หยังวะก็เจ้าบอกว่าอนุญาตให้ข้อยไปแหม
เคลียร์เรื่องมึงอยาก อนุญาตกูหมายถึงอนุญาตเรื่องอื่น
เอ้า
เปลี่ยนกลิ่นใหม่อยากเปลี่ยนหลายกลิ่นใหม่
เปลี่ยนหยังวะ
ไปเปลี่ยนไปเอาไปเปลี่ยนไปเที่ยวอาบอบนวดไปเที่ยวหม้องอื่นแทนบ่
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจก็สิเป็นหยังรัดเข็มขัดอยู่
อืมบ่ใส่กันแล้วเอาคันของเราเดี๋ยวนี้
เอาคันของเราเฮ็ดหยัง
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ภาษีขาดปี หกสาม นะครับ ปีนี้ปี หกสี่ แล้วนะฮะ
อ๋อ
ขออนุญาตตรวจ
อันนี้ผมทำมาแล้วครับพอเดี๋ยวผมไม่ได้เอาติด
อ่ะเดี๋ยวจอดตรวจสอบข้างหน้านิดนึงนะครับ แสดงให้พี่เขาดูนะครับ
ครับผม
ภาษีขาดปี หกสาม
บ่แม่นแม่เอาขึ้นรถมานำบ่วะ
ใช่ อยู่ไสอยู่หม้องใดอันนี้อะไรวะ
หือ
อยู่ไส
เอาเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กัน